ผมรู้สึกว่ามีเหตุผลหนึ่งอ่ะที่ทำให้ภาษาจีนมันเป็นภาษาที่เรียนค่อนข้างยากนะครับ ก็คือเรื่องของการทับศัพท์อ่ะ คืออย่างภาษาไทยเราเนี่ยก็จะยืมคำจากภาษาอังกฤษมาเยอะมาก แล้วเวลามีคำใหม่ๆมาเนี่ย ก็จะไม่มีใครคิดคำภาษาไทยใหม่แล้ว ก็จะเรียกทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษไปเลย ก็จะทำให้คนที่เรียนภาษาไทยอ่ะ ไม่ต้องมีการบ้านเยอะในการที่ต้องมานั่งจำเนาะว่าเอ๊ะคำทับศัพท์คำเนี้ยภาษาเราอ่ะมันมีคำไทยว่าอะไร ซึ่งมันจะทำให้แบบต้องจำอะไรที่มันเยอะมากเลยอ่ะแต่ภาษาจีนเนี่ยจะไม่เหมือนภาษาอื่นเลยเนาะ ไม่ว่าจะแบบเอาคำไหนมาจากภาษาอะไรก็ตามเนี่ยนะ ภาษาจีนก็จะคิดคำใหม่ที่เป็นภาษาจีนขึ้นมาหมดเลยเนาะ ซึ่งมันทำให้จำยากมากเพราะมันต้องจำอะไรเยอะมากนะครับ แต่ก็มีอยู่คำหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ผมพบว่าเฮ้ยเป็นคำที่ภาษาจีนไม่ได้ใช้คำไม่ได้คิดคำใหม่ขึ้นมาแฮะ แต่ว่าใช้ทับศัพท์เอานะ ซึ่งเป็นอะไรที่มีอยู่น้อยมากเลยนะ คำนั้นคือคำว่า แอป เนาะ เวลาเราเรียกแอปที่อยู่ในมือถือของเราอะว่าแอปน่ะ คนจีนน่ะเขาจะเรียกว่า แอป นะฮะ ไม่ได้มีคำจีนโดยเฉพาะที่คิดขึ้นมาใหม่ แต่เขาจะพูด เป็น แอป เลยอะก็คือคนจีนที่ รู้ภาษาอังกฤษหรือไม่รู้ภาษาอังกฤษน่ะก็จะเรียกว่า แอป ก็เลยเป็นอะไรที่ มีน้อยมากเลยอะที่เป็นแบบนี้ในภาษาจีนนะฮะ